เปิดอันติก็ได้วะ ไม่ไหวละ เปรูตะ
ตลกอะเมื่อกี้แบบว่า
มาดิ เอ้ยโดนจับ โดนจับ โดนล็อก โดนจับ โดนล็อก โดนจ็อก โดนหลับ
แล้ว
อ๋อถอยถอยถอยแล่แย่แล่แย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 ่ Frozenkiss Channel
เราเป็นคิตตันไมเดน
ทุกคนคะ เดี๋ยวรอบนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าเปต้ารับตำแหน่งเป็น lane carry ประจำตี้นะคะ จะรอดหรือร่วง ตามไปดูกันเลย ไป เขาบอกว่าดูหมิ่นเกินไปแล้ว ดูดิกว่าจะเคลียร์ wave หมดเนี่ย เขาป้าดาวกระจายก็หมดดงละ
เลยว่างเหรอเลยไม่ไม่เล่นบอมเหรอ
มิน
โอ้โห
มิน เจรอให้เออเลิศ
ไม่น่า โอ้โห
เอาอีกแข็ง มีไหม
มันแข็งแต่ว่ามันคิดมากไปหน่อยวะเจ้
มีไหม
บอมไม่เล่นบอมเหรอวันนี้
ตากตากตากผ้าตากผ้า
เลิศ เลิศเลิศเลิศ เลิศ เลิศ ไม่ทัน เดี๋ยวผลักให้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 
ตากผ้าเลยว่าตากเพื่อนมึงอะ ไม่ได้ดู
ใครอยู่ในนี้ ไม่ให้กลับ รู้เปล่า ไม่ให้กลับ แข็งแข็ง
แค่สวย
แข็ง เอาอีก
นี่ไง
แข็งกว่านี้ สวยมิ้น
โอ้โหสองแข็งแล้วเจ๊จ๋าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ลักลักกับเพื่อนเราตุยเลย
แป๊บนึงแป๊บนึงเจ๊ขอไล่มันก่อน
อันติเยล่าง
เฮ้ย เอาตัวนี้สิวะเออ
สวย
มาดิ เอ้ย โดนจับ โดนจับ โดนล็อก โดนจับ โดนล็อก โดนจ็อก โดนหลับ
แค่แล้ว
อ๋อถอยถอยถอยแล่แย่แล่แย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 ่
หลัง พยายามมาดิ
กลัวแข็ง
สักคน
อ่ะ
เรียบร้อยโดนจับอุ้ยแข็ง
เลิศ
เป็นไง
เอาอุ้ยอุ้ยแล้วโดนช็อต
เอาได้ เอาได้
ร้อยกลับแล้วโอ้ยปั๊มตีมันไปแล้ว
สวย
เดนคอร์สมา
ไม่หนี ไม่หนี ไม่หลบไม่หลบ
ทันหัน
ทำมาเล่นตัวเจ๊ตายยากที่ไหน
เออกูตาย <laughs> อยู่ดีนึกว่าจะรอดแล้วไอ้บ้าเอ้ย
ต้องตบไฟเลี้ยวไหมทุกคน
อุ้ยมันล้างลุงนี้อันติไปเลยดีกว่า
อุ้ยโอ้
อุ้ยอ่ะลำเลยละกันใครลำแรงกว่ากันนะ
มาดิ มานี่
นาคอสนาคอสนาคอสหลัง
ข้างล่างเจ๊โดน ปุ๋ย ปุ๋ย
กลางเอากลางให้
เอากลาง นี่ไงเปต้า
เปรูตะ
ตลกอะเมื่อกี้แบบว่า
ถอย ปุ๋ย
อุ้ยพระเจ้าเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวนะขอถอยไปตั้งหลักแป๊บนึง
โอ้ยนิดเดียวเองอะทุกคน มันได้อยู่นะเว้ย แทง สวยเลิศ
นึง
ยังไง เลี้ยวมะ กระโดดฟันแทง สับ ชัวชัวชัวกระโดดกิ้งข้ามกำแพง ฟันอย่างหล่อเท่ สวยครับ
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้อ้าว อ๋ออุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ย
โอ๊ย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 เปิดหน้าสกอร์มาทำไมเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่เกมบั๊กนะอันนี้ทำเองนะ
มีคนโลก มีคนโลก ไปไปไปเจ๊ต้องมี ulti ว่ะ
ไม่ต้านติโดนนะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
หมดเลย
โอ๊ยมินมินมิน
โอ้แงมินเช่มันไม่ได้ยา
เฮ้ยโดนโดนนาคอสยังไงเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเคตี
อุ้ยตีไม่ทัน
ไม่ได้นะคุณเจ ผมเอาไอ้นี่ก่อนเลย
สวย
ไอหม
<laughs>
สวยสวยสวย
อนี่
ระวังยายหน้าซุ่มในพุ่ม
ยังไงเธอได้เล่นแล้ว
ยายหน้าซุ่มในพุ่มเด็กๆ
ขอพี่โดนจับสกอร์แล้ว
พอออกมาแล้วออกมาแล้ว
พัดขึ้นไว้ไว
กรงเล็บตีเลยอุ๊ยแป๊บนึงค่ะคือตอนแรกก็อยากออกกรงเล็บแต่ก็คิดว่าเอาไงดีนะ
ฮามูนฮามูน
มันก็
ล้างว่ะ
มันก็เร็วมากเลยนะลองอะไรดีอะทุกคนทุกคนอยากเห็นนั้นลองออก
ไอหมอนี่
อุ้ยจะพูดแล้ว
item ไหนอะ
ลุมลุมลุม
เปิด ulti ก็ได้วะ ไม่ไหวละ คือเขาฆ่าเขาจนเขาค่าตัวเหลือยี่สิบบาท
จากข้างบน
บนบนบน
แล้วเนี่ย
ทางข้างบน
เดี๋ยวกันเองกันเองกันเองเจ๊ผมกันเอง เลือดผมน้อย
โอ้สงสารว่าไม่ได้เดิน ตัวแบบตัวกระเด็นไม่หยุด
เอ๊
อ้าวลำแห้งเลย
สวย
สมการสุดท้ายกูเหงาคนเดียว
<laughs> ไม่มีใครไป
กูนึกว่ากูจะได้เล่นกับนาคอส
ไม่มีใครไป
ไม่ต้องวาร์ปกลับไปเฉยเลย
โอเคค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนค่ะ คามุย Frozenkiss Channel.